ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ Carano Chess นะครับโอเค คอมโบที่ผมจะหยิบนำมาเล่นในวันนี้นะครับผมจะเล่นเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน Magister's กับ Battlemage อ่ะที่เอาขึ้นมาเป็นหลักๆก่อนแล้วกัน2คอมโบ แต่ว่าไอ้ด้านในนี่ผมดูก่อนว่ามันจะได้คอมโบไหนบ้างนะครับ นี่นะก็จะมี3ตัวนี้เลยนะเพื่อนนะ3ตัวนี้เลย ก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนแต่ว่าเดี๋ยวผมหาฮีโร่ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพวกไอตัว เผ่าต้นเกมมาแบกด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะนี่นะพวกไอ้ นอร์แมนพวก ไฟเตอร์อะไรแบบนี้ที่เอามาแบกช่วงต้นเกมนั่นเอง เดี๋ยวจะไม่ไหวครับเพราะว่าตอนนี้มันต้องการตัวแบกนั่นเอง รอบนี้น่าจะแพ้นะเพื่อนแต่ว่าขอตัดเขาให้ได้เยอะๆก่อนแล้วกัน ขอสัก2ตัวไปไหมเนี่ย โอเคได้2ตัวนะครับ ก็เสียไป6แต้มนะครับตอนนี้ เพราะว่าบางทีนะช่วงของต้นเกมเราไม่มั่นใจไงว่า ตัวที่มันได้มามันจะพอหรือเปล่านะครับ โอเคเพื่อนเห็นปะ นี่ไงตัวมารัวๆเลยครับตอนนี้เราก็เอาเข้ามาไว้ในหน้าตักก่อนนะครับเอามาไว้ในหน้าตักก่อนแล้วก็ โอเค ถ้าได้เป็นไฮยาเตะ3ดาวได้ก่อนก็ขึ้นไปเลยนะครับเราไม่ต้องห่วงตัวนะ battlemage นี่ผมว่าจะเล่นแค่เซต4พอนะเพื่อนนะก็จะมีนี่แหละปีแรด เอาเป็นตัวเชื่อมด้วยระหว่างนอร์แมนด้วยอาจจะเอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันว่าตัวมันจะมาประมาณไหนนะครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ ตัวไหนมาก่อนก็หยิบตัวนั้นลงนะครับ กิลเดอร์ก็ได้ไหมไอพวกฮีโร่1เหรียญนี่คือแนะนำลงไปเลยนะเพื่อนเพราะว่า อะไรเพราะว่าเวลาเราเล่นนะ ไอพวกฮีโร่1เหรียญเวลาขายนะเราได้ทุนคืนอยู่แล้วนะครับนี่ไอพวกฮีโร่1เหรียญนี่คือลงไปเลย นอกจากว่าเราจะขึ้นเป็น3ดาวเวลาขายแบบนี้ผมถึงจะขาดทุน แต่ถ้าขึ้น3ดาวได้ช่วงต้นเกมก็แนะนำขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าประหยัด ชีวิตพลังชีวิตได้เยอะพอสมควรนะครับถ้าว่าเราชนะได้นะครับ แต่ถ้าแพ้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านก็ค่อยมาดูเอาแล้วกันนะว่าเราจะยืนไหวแค่ไหนนะครับเราจะมีตัวมาแบกช่วงไหนเพราะว่า ไอฮีโร่ต้นเกมนี่มันแบกได้ไม่เกิน turn ที่15นะเพื่อนฮีโร่1เหรียญนี่ พอช่วงของกลางเกมมันเป็นต้นไปนี้เริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่า ด้วยเลือดของพวก skill CC อะไรแบบนี้มันน้อยนะครับมันน้อย ก็เลยจะต้องใช้ ต้นเกมไม่ได้เพื่อชิงความได้เปรียบนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับตัวไหนผมก็ยังไม่มั่นใจว่าผมจะเลือกคอมโบไหนนะ ผมก็จะนี่แหละเพื่อนๆดองเงินอยู่ที่ประมาณสัก10เหรียญก็น่าจะเพียงพอนะ ขอให้เราเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเงินมันมาเองนะครับเงินมันมาเอง เพราะว่าถ้าเรายิ่งมีฮีโร่อยู่ในหน้าตักเยอะนี่เราจะมีโอกาสในว่าเราอยากเล่นตัวไหนนะครับเราก็ค่อยเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นั่นเอง ตอนนี้ผมจะให้เป็นนี่แหละเป็นคอมโบนอร์แมนเอาต้นเกมขึ้นมาก่อนนะครับแล้ว late game เราค่อยหาใหม่ ฟลอเรนติโน่ก็อาจจะไปขายช่วงของ late game ก็ได้แต่ว่าต้นเกมขอให้ได้2ดาวก่อนนั่นแหละอันนี้คือข้อสำคัญเลยนะครับสำหรับการเล่นคอมโบนี้ โอเค ตอนนี้ก็มาเว้ย กิลเดอร์ magister's เนี่ยมันจะผมมาเล่นเป็นตัวนี้ไงไอ้ขึ้น มันจะ save ได้3 combo นะครับ <coughs> magister's นี่ เพราะว่าถ้าผมเล่นเป็นเผ่า3แต่ว่าอาจจะเล่นเป็นเผ่า2ก็ได้ผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกัน แต่ว่าตัวที่ต้องมีแน่ๆก็คือดีเลกนะครับเราจะมาเสริม battlemage นั่นเอง ต้นเกมเรามีตัวแบกนี่แหละพวกนอร์แมนแล้วก็เป็นไฮยาเตะที่เอาไว้แบกทีมนะครับบอกเลยว่าสบายนะครับตอนนี้สบายมากๆ เห็นปะพอเราชนะปั๊บเงินก็ดีมาเป็น20เหรียญเหมือนเดิมนะครับก็ save เงินไปได้อีกนะครับ save พลังชีวิตด้วย save เงินได้ด้วยนะครับ item แบบในตัวไหนดีล่ะ มันเป็นเซต mage นะเพื่อนเซต battlemage ผมเรียกเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเคเพื่อนนี่ให้เตะ3ดาวคุ้มค่านะครับรอบนี้ ยอนเหรอ ยอนก็น่าเล่นนะ แต่เงินไม่ถึงนี่สิ เก็บไว้ก่อน รอบหน้าเราค่อยขึ้น เอามาช่วยแทงก่อนแล้วกันเพื่อนตัวนี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมล็อกยอนเลยนะครับเดี๋ยวเอาลงคู่เลย กับฮายาเตะ โอเค ยอนแต่ว่ายอนยังไม่มี combo ลง เอาเป็น carry ก่อนแล้วกันเพื่อน เอามาสนับสนุนฮายาเตะนะครับ นี่นะ เห็นปะ ฮายาเตะรู้สึกมันตัวใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่าเพื่อน พอมัน3ดาวนะครับ ตัวมันใหญ่ขึ้นเห็นปะ มีแสงครับ แสงวิบวับวิบวับนะครับ ก็ ข้อดีคือเห็นปะเลือดมันเยอะขึ้นไปอีก แล้วก็ base damage พื้นฐานมัน980นะมันเยอะขึ้นนะครับ ให้ตัวนี้แล้วกันนะ โจมตีเป็นเวทมนต์นะครับ ก็บวกอีก 70% ก็คือพันก็คือ700นะครับ ก็คือโจมตีประมาณ 1,700 นะครับ ต่อรอบ แต่ข้อเสียของฮายาเตะคือเวลาโจมตีมันโดนแค่1ตัวนะเพื่อน มันจะไม่ได้เหมือนโหมด 5v5 นะครับ ที่โดนแบบทะลุถึงหลายๆตัวนะครับ ใช่ปะ ข้อเสียคือมันโดนทีละตัวไง แต่ว่าต้นเกมแบกสบายนะเพื่อน ถึง turn ที่15เนี่ย ผมค่อยๆคิดอีกทีหนึ่งว่าผมจะทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาคิวเดอร์ลงมาก่อนนะ ก็จะเป็นนี่แหละเพื่อน Saint ด้วย carry ด้วย เอามาแบกนะครับ เอามาแบกช่วงต้นเกม แล้ว late game ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ว่าจะออกมาเป็นตัวแบบไหน ตอนนี้ผมหามาเป็นนี่รอเลี้ยวรอแล้วรอเลี้ยว กับ ทูเลนนะครับ ทูเลนจะเล่นเป็น battlemage 4นะครับ แต่บ้านวิธีการเล่นก็คือหา combo แบกต้นเกมนั่นเอง late game ค่อยว่ากันใหม่นะครับ late game ก็คือจะไม่คงไม่มีฟลอเรนติโน่หรอกเพราะว่า combo เราไม่พอนะครับ เห็นปะ ไอ ตัวนี้เนี่ยฮายาเตะ3ดาวยังเกือบแพ้ยอน2ดาวเลยเพื่อนเห็นปะมันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้แหละ ประมาณ turn ที่20นี้ก็อาจจะต้องขายทิ้งกันแหละเพื่อน ขายทิ้งจริงๆตัวนี้ก็คือมัน แบกได้ชั่วคราวนะครับ และถ้าขึ้น3ดาวได้ขึ้นไปเลยนะเพื่อน เพราะว่าอะไร battlemage เราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราจะเอานอร์แมนไม่เอา เอาตัวนี้แทน เนี่ย skill 900 อันนี้ skill อยู่ที่ 1,000 โอเค สลับมาให้รอเลี้ยวดีกว่า ทุกๆครั้งที่ใช้ skill ไปก็คือมันจะได้อันนี้กลับมานั่นเองได้พวก เลือด ไม่ใช่ไม่ใช่ได้พลังงานกลับคืนมานั่นเอง ฟื้นฟูพลังงาน 40 หน่วยนะครับ 40% โอเคได้ฟลอเรนติโน่2ดาวมาแบกต้นเกมเพื่อน เอาเป็นตัวนี้ลงไปก่อน นี่เนาะเพราะว่า บางทีนะผมจะหาพวกคอมโบพวกอะไรแบบนี้มาแบกก่อนนะครับ ทูเลนมาต้องเก็บแล้ว เงินต่ำกว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมจะให้ความสำคัญในเรื่องของนี่แหละ คอมโบเดี๋ยวเราชนะรอบนี้เราก็ขายตัวนี้ทิ้งก็ได้นี่1ตัว ก็จะเงินมันจะเด้งมาเป็น30พอดีครับแต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเราหานี่แหละรอดาซี่3ดาวเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ตัวนี้3ดาวเหมือนกันครับเพื่อนๆแรดนะ เราจะเล่นแบบประหยัดคอมโบนะครับ เห็นปะฮายาเตะมันตีไม่ทะลุเกาะไงเห็นปะเคสเกาะขึ้นมาปั๊บก็ตีไม่เข้าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ฟลอเรนติโน่ไงในการโจมตีกับเคสนะครับมันจะได้ทะลุเกาะลงมาเอง ชิ้นไหนดีเพื่อน ใบเหรอเอาใบแล้วกัน เอาขายไม่ทันลืม โอเค ได้แล้วเดี๋ยว ก็ battlemage 2อยู่ดี ผมยอมมาเซ็นออกตัวนี้ลงไปแทน ได้ demigod ด้วยนะครับ ก็สลับ combo ไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราถ้าได้ยอน2ดาวปั๊บผมก็ค่อยขายไฮยาเตะทิ้งนะครับ เพราะว่าผมจะพยายามหา combo ที่มันมาแบกทีมได้นั่นเองแบกขึ้นไปก่อนนะครับ late game เราค่อย ว่ากันใหม่นะครับว่าเราจะลง combo แบบไหนนะครับ เพราะว่าบางทีตัวเราไม่รู้ไงว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนตัวไหนจะมาบ้างเราเพราะว่ามันอยู่ที่การสุ่มนะครับของโหมดนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะสนุกคนละแบบกับโหมด 5v5 นะเพื่อนนะ โอเคผมจะรีบดันเลเวลขึ้นไปเลยนะช่วงเลเวล8เลเวล9ผมค่อยมาคิดอีกทีนึงว่าผมจะเล่น combo ยังไง จริงๆแรดไม่เล่นก็ได้นะเพื่อนนะถ้ามันไม่ได้นะแรด เราก็จะลงเป็นนี่นะสาม battlemage นะครับ3 battlemage ใช้ magister เสริมเข้าไปก็จะมาเสริม combo นี้ นอร์แมนนี่ถ้า2มันจะเสริมให้ไหมไม่มั่นใจเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน มันเล่นเป็นเผ่า saint ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมทำเป็น saint 3ดีกว่าเพื่อนๆ อ้าวไม่ตายเว้ย เอาสู้ได้เฉย3ดาวนะเพื่อน3ดาวเห็นปะเห็นปะชนะได้เฉยนะเพื่อนเห็นปะฟลอเรนติโนโหดมากนะครับ รอเลี้ยวมาวะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไฮยาเตะผมยังไม่อยากเอาออกนะเดี๋ยวขออีกสักหน่อยแล้วกัน มันยัง3ดาวมันแรงกว่ายอนไงก็เลยไม่อยากเอาออกแต่ว่า ถ้าเอายอนลงไปเราจะได้ตัวนี้ไง buff เซนนะเดี๋ยวรอดู turn ที่16 15 16ก่อนแล้วกัน เห็นไหมเพื่อนๆมันตีไฮยาเตะเอ้ยตีซีเนียลไม่เข้าล่ะ ก็เลยต้องมาใช้ฟลอเรนติโนนะครับในการสังหารปิดชีพช่วงสุดท้ายนั่นเอง ตอนนี้บัตตัวมันไม่มานะครับ พอตัวมันไม่มาปั๊บเดี๋ยวก็หาคอมโบไปก่อน ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับตอนนี้ก็ยังเป็นเซตนี้อยู่ ดาซี่มีโอกาสทำ3ดาวอยู่นะครับพี่ตอนนี้ผมได้มา2ตัวและขาดตีเหล็กอีกแค่ตัวเดียว รู้ว่าตอนนี้ยอนผมต้องการยอนนะครับต้องการยอนอย่างมาก แน่มาแล้วครบเลยครบเซตเลย จะเตะเหรอเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน อีกนิดอีกนิดก็มาวะเพื่อน อ๋อลำบากใจแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องเร่งขึ้นเลเวลแล้ว ว่าผมทำบั๊กได้นี่หว่าผมก็ลืมนะครับเดี๋ยวนะรอบหน้าแล้วกัน ลืมสนิทเลยเพื่อนว่าเราทำบั๊กเราก็ขึ้นเป็น4 battlemage นะครับตัวนี้ก็จะมา support พวกนี่แหละ รอเลี้ยวพวกอะไรนั่นเอง เพราะว่าบางทีเล่นไปก็ลืมไปนะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ fighter fighter แล้วกัน ต้องการเกาะให้มันนะให้ตัวนี้ก็ได้นะครับ
Water is the origin of
หายเตะพอเลือดน้อยๆปั๊บเห็นว่าเกาะมันก็เด้งนะครับเด้งไปก่อนชั่วคราวแต่ว่า ตอนนี้ผมต้องการยอนนะเพื่อนต้องทำยอนนะครับ ตอนนี้สล็อตเริ่มเต็มแล้วเพื่อนสล็อตเริ่มเต็มแล้วต้องหาตัวเอาออกตัวออกนะครับ ไม่ได้ด้วย โวขาดก็มา สงสัยต้องดัน battlemage เป็น battlemage 3มาเอาตัวนี้ออกนะนี่ เปลี่ยนแผนแล้วกันเอาออกไปเลย แล้วไม่ต้องเล่นก็ได้นะเพื่อนนะแรดเรา เปลี่ยนอะไรทีนี้ นอร์แมนไม่ต้องใช้แล้วผมจะใช้เป็น Saint 3 battlemage 3 magister 3แล้วก็ ดูซิว่ามันจะมาเติมอันนี้ให้หรือเปล่านะครับเผานอร์แมน มันอาจจะบวกให้แต่ว่ามันบอกว่าคอมโบต้องเท่ากับ4ไงมันถึงจะบวกให้นะครับ จริงๆไม่บวกก็ไม่เป็นไรนะเราก็อย่างน้อยบวก2คอมโบก็น่าจะคุ้มแหละเพื่อน รอบนี้เสมอนะครับดูแลตีไม่เข้า เดี๋ยวมันไม่มาโอเคผมดันเลเวลขึ้นไปก่อนแล้วกัน
Water is the origin of Aim. Fire. Mercy only for the deserving. Magic pervades everything.
วันนี้ก็เล่นไปก็ลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปปั๊บขายหายาเตะทิ้งนะครับทีนี้ ตอนนี้ก็คือเป็นเซตของอันนี้ครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องลง magister ให้มันครบแล้วก็ เอาแรดออกก็ได้แรดออก เดี๋ยวนะผมต้องเอา Saint ลงไปอีกตัวเพื่อนหาช่องว่างก่อนเอา Saint ลงไป อาจจะปลดนอร์แมนออกนะครับเราไม่ใช้นอร์แมนก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้นอร์แมนมันก็แค่2มันก็ไม่เติมให้นะ เรามาเติม Saint ดีกว่าแต่ว่ามันจะมีเป็น buff เอาฟอเรนติโนมันจะมีเป็นหินนะ หินเอามา combo กับยอนนั่นเองก็คือฟอเรนติโนเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่เนาะตัวนี้นะเปลี่ยนเลย เห็นปะเนี่ยมันจะเติมเต็ม2 combo นี้นะครับที่เหลือก็ไม่เป็นไร ก็ตัวนี้ให้โวขาดเลยก็ได้นะครับ นี่แถวบ้านเราก็จะมีตัวที่เอามาช่วยยื้อนะครับ เดี๋ยวสลับ item นิดหน่อยทีนี้ก็เอาชิ้นนี้มาให้โบขาดนะครับแล้วก็ จริงๆเราสลับไปพวก item มาให้ยอนนะครับยอน ใบมาให้ยอน เนี่ยได้พอดีเลย3ดาวนะเพื่อนนะ ตัวนี้ก็ขายทิ้งไป เดี๋ยวบ้านเราผมจะพยายามลงแบบคอมโบให้มันแบบใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดนะครับ ที่คิดว่ามันเล่นได้นะครับที่มันคิดว่ามันเล่นได้ จริงๆถ้าฟลอเรนติโน่นะเราไม่ได้ buff เราไม่ได้หิน fighter ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอิลูเมียแทนนะครับแต่ว่า มันออกมาเป็นประมาณนี้แหละก็ถือว่าได้อยู่นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นซีเนียลแทนกิลเดอร์นะครับเราจะได้ประหยัดสล็อตนะ ทีนี้เดี๋ยว ตัวไม่มาวะ เอาไปสะท้อนแล้วกัน ใส่ให้ โวคาชั่วคราว ไว้ซื้อผิด ไปดองที่20ยังได้เลยนะครับ ไม่มาไม่เป็นไรขายทิ้งไปเลยนะครับเพื่อน โอเคหาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว อีกนิดก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยเพราะว่า อย่างน้อยเซนสี่นะมันจะมีการทำให้ติดสำนึกผิดบ่อยไงแต่ว่าเราต้องหาไอเทมตีเร็วให้ยอนนะตอนนี้ ยอนตีช้ามากเลย บัวขาดยังยืนไม่ไหวนะเพราะว่าแนวหลังเรามันตีช้าไงตอนนี้แนวหลังตีช้าปะโอ้โหผมต้องมาลุ้นกับตัวนี้อีกนะเนี่ยกับเทลนัทเขาอีก คอมโบ Beast Demon เป็นอะไรที่เราสู้ยากอยู่แล้วนะเพื่อนนะ <laughs> ผมว่าไม่น่าไหวหรอกผมว่าอาจจะได้ที่แค่ที่2นะครับรอบนี้เพราะว่า Beast Demon มันน่ากลัวบ้านแล้ว item เขาแบบ โคตร top อะ เอาวัวขาดมาเอาโอเค เราตัดวัวขาดทิ้งก่อนแล้วกัน ยอนมาเก็บไว้เลย รอเลี้ยวเหรอ โอเคเพื่อนเดี๋ยวดูก่อน turn ต่อไปนะครับว่าจะยังไง ผมไม่มีเคียวไงเพื่อนไม่มีเคียวไม่มีสมุดเขียวนะครับสู้ยากนะครับ แต่ว่ายอนมีตัวนี้แต่ว่ายอนมันก็ยังตีช้าเห็นปะยอนตีช้ามากเลย เนี่ยถ้าโวขาดมีเคียวช่วยมีสมุดเขียวช่วยมันจะยื้อได้นานกว่านี้นะครับ หรือไม่ก็มีตายเกิดนะครับมีตายเกิดอะไรแบบนี้ แล้วผมอาจจะต้องหาเป็นซีเนียลมาแทนกิลเดอร์ไงกิลเดอร์มันยื้อไฟไม่ได้นะครับช่วงของ late game มันบางนะครับ เลือดมันก็น้อยด้วยแหละเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้น3ดาวไง ถึงเราจะมี10ตัวก็จริงแต่ว่ามันสู้คอมโบหลักอันนั้นไม่ได้นะครับ วาเลนติโนไม่น่าทันเราทำอีกนิดดีกว่า โอ้โหเจอกันแล้วอีกแล้ว ผมจะสู้เทลเขายังไงวะเนี่ย item ก็เป็นรองนะครับคอมโบก็เป็นรอง <laughs> ดูสิเห็นว่าเทล item แบบ stun รัวๆนะครับแล้วก็ โวขาดด้วยแล้วก็เป็นเซตของ demon ไงต้องยอมจริงๆนะเพื่อนเจอคอมโบนี้แต่ว่า คอมโบเรามาเล่นต้นเกมได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองคิดกันว่าผมจะแก้ไขยังไง ถ้าย้ายโบขาดไปไว้ฝั่งซ้ายจะไหวไหมเนี่ย มีวิธีเดียวคือต้องทำยอน3ดาวหรือไม่ก็อีกนิด3ดาวไปก่อนนะครับ รอเลี้ยวนี้ไม่ต้องทำแล้ว เว้ยดูสิเห็นปะโอ้เซตเขาเพียบเลยมาดูเลยนี่ มีทั้ง คอมโบโหดครบเซตเลยนะครับ ไอเทมด้วย โอ้โห สมุดเขียว3ชิ้น ทอยด้วย ตายเกิดด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าครบเซตเลยครับ เราต้องยอมจริงๆนะ บีท6 3 demon นี่มันเป็นอะไรที่โกงอยู่แล้วนะครับ ไอเรามันจะเอาอะไรไปสู้นะเพื่อน battlemage ก็ไม่ครบเซต Saint ก็ได้แค่ Saint ก็ยังไม่ครบเซต แต่ว่าพวกนี้มันต้องเป็นแบบ ยอนที่มีไอเทมแบบ full item จริงๆพวกสายตีเร็วนะครับ มันถึงจะสู้ไหวนะครับ หมดแล้ว เดี๋ยวสลับ โอ้นี่ไงได้บวกอยู่ชิ้นหนึ่ง บวกจริงแต่ไม่มีฮีโร่คอมโบที่จะมาทำบั๊ก ลงได้นี่วะ bye bye สลับตำแหน่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบั๊กหลุดนะครับ สู้ด้วยจำนวนที่เยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยคอมโบที่มันแพ้ไง โหฝังโดนอีก แล้วก็โดนมหาลอสช็อกเข้าไปอีกทีเดียวหายเลยเพื่อน โอ้โคตรโกง ฮีโร่เยอะกว่าเขาก็จริงครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะจบเลยหรือเปล่าวะเนี่ย top เป็นเรียกได้ว่า top ของคอมโบตอนนี้เลยนะเพื่อนๆนะ คอมโบเซตของบีด demon นี่ เราไม่มีทางสู้เขาได้เลยนะครับ แต่ว่า เรามันเป็นฮีโร่แบบต้นเกมไงที่ผมหยิบมานะครับ แต่ว่าเขาทำไอเทมพลังงานแบบ full combo เลย เสียไป 35 แต้มเลยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นคอมโบของmagister's นะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ battlemage แล้วก็ Saint เข้ามาช่วยนะ แต่ว่า ไอเทมผมแพ้ไง ไอเทมแพ้คอมโบแพ้ เซตฮีโร่ก็มาไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มันก็เลยแบบต้องยอมจริงๆนะครับ แต่ก็ขอบคุณที่มีผู้ติดตามรับชมคลิปกันเสมอมานะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบอะไรดีๆ หรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแนะนำมันเข้ามาได้เลยนะเพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ